สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเฟรนช์ พี่ชายยุบ็อกบาย้ายหนีแมนยูด่วน แฟนผีว่ายังไงอนาคตปอบ็อกบามีเรื่องกันให้พูดอีกแล้วนะครับโอ้ยกูเหลือเบื่อหลังจากมาติอัสบ็อกบาพี่ชายของเขาออกโรงยุยงส่งเสริมให้น้องชายของเขานะครับสตาร์ดังทีมชาติฝรั่งเศสปอบ็อกบาเนี่ยเก็บเสื้อผ้าย้ายหนีแมนเชสเตอร์หลังคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาซะ มาติอัสบ็อกบานะครับพี่ชายสุดหล่อสุดที่รักของปอบ็อกบานะครับโอ้ยมึงอยู่เป็นมึงอยู่นะบักหามเนี่ยกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกระตุ้นให้น้องชายตัวเองย้ายหนีไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไปเล่นกับบาร์เซโลนายัดทีมศึกลาลีกาสเปนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยดาวเตะเลือดเฟ้นทำงานได้ดีพอสมควรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการนี้และเขาก็มีส่วนช่วยให้สโมสรจบอันดับที่สองในศึกพรีเมียร์ลีกและได้ลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังได้เข้าไปเล่นในรอบชิงพบกับบียาร์เรอัลในช่วงกลางสัปดาห์ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องอนาคตของปอบ็อกบาซึ่งตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วยังไม่มีความแน่นอนเนื่องจากนักเตะจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าและหากปีศาจแดงต้องการให้ตัวเขาอยู่กับทีมต่อไปจะต้องยอมจ่ายค่าเหนื่อยจำนวน สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว สิบหก ล้านบาท แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะให้ค่าเหนื่อยจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนั้นแต่ด้วยเหตุผลนี้ปอบ็อกบามีโอกาสที่จะออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยในช่วงที่ผ่านมาทั้งยูเวนตุส เรอัลมาดริดและบาร์ซ่าต่างจับจ้องสถานการณ์ของนักเตะคนนี้อย่างใกล้ชิดแต่ด้วยสถานการณ์ที่การเงินที่กำลัง วิกฤตอยู่ณขณะนี้ทำให้สโมสรเหล่านี้ต่างไม่กล้าทุ่มเงินก้อนโตเพื่อซื้อปอบ็อกบามาร่วมทีม ขณะนั้นครับการที่บาร์เซโลนาได้ประธานสโมสรคนใหม่นั่นก็คือจอห์นลาปอต้าที่พร้อมทุ่มสุดตัวในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่นั่นจึงเป็นเหตุผลให้มาติอัสบอกบาเชื่อว่าน้องชายของเขาซึ่งประทับใจลาปอต้าอยู่แล้วจะไปได้สวยกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา ทันทีที่เขาปอบ็อกบาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกหลังจากนั้นเราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้อีกครั้งผมไม่รู้อะไรมากนักแต่ผมอยู่กับคุณโมเซ่ผมจะเซ็นสัญญาในวันพรุ่งนี้ เลยนะครับถ้าหากมีการถามเรื่องนี้หวังว่าเขาจะเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนานะมาติอัสเปิดใจกับโมเซ่อัลบาเรสนักข่าวชาวสเปนนิดนะครับโอ้ยเจ้าแม่นเจ้าคักนอบอกบอบ โรมาโนยันแฮร์รี่เคนอยากลาสเปอร์จริงแต่ยังไม่ได้แจ้งเรื่องการย้ายทีม นักข่าวดังรายงานมาว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าท็อตแนมสเปอร์ ต้องการย้ายออกจากทีมจริงๆแต่ยังไม่ได้ร้องขอไปยังต้นสังกัดเหมือนที่หลายสื่อเคยบอกเอาไว้ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รอยื่นข้อเสนอคว้าตัวอยู่แล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังที่น่าเชื่อถือได้รายงานมาว่าแฮร์รี่เคนก่อนหน้าในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีต้องการจะอำลาถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้จริงแต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่องไปยังสโมสรเพื่อขอแจ้งการย้ายทีมเหมือนกับที่ได้หลายสื่อได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้โดยหอกทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวว่าต้องการย้ายออกจากทีมของไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงตลาดนักเตะเปิดการซื้อขายในกลางปีนี้เพราะต้องการควานหาแชมป์มาประดับเกียรติยศของตัวเองโดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนที่เชี่ยวชาญกับการ ข่าวซื้อขายการย้ายทีมนะครับก็ได้ให้การยืนยันกับทางกัปตันสิงโตคำรามอังกฤษต้องการที่จะย้ายออกจากสเปอร์จริงในช่วงซัมเมอร์นี้แต่สโมสรลอนดอนเหนือไม่มีความต้องการที่จะขายออกไปรวมถึงปฏิเสธรายงานข่าวว่าได้มีการยื่นขอร้องการย้ายทีมไปยังสโมสรแล้วทางด้านแดเนียล เรวีนะครับประธานสโมสรไก่เดือทองถูกแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องการบริหารทีมโดยเฉพาะการเข้าร่วมกับโปรเจกต์ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกแต่สิ่งหนึ่งที่ประธานรายนี้หวังว่าจะทำให้สาวกคลายความเดือดดาลได้ก็คือการพยายามทุกวิถีทางนะครับเพื่อรั้งให้แฮร์รี่เคนอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้าอย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพของทีมทำให้โอกาสในการรั้งตัวซูเปอร์สตาร์รายนี้ มีความเป็นไปได้น้อยมากสำหรับแฮร์รี่เคนซึ่งปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปได้รับการสนใจหลายทีมที่ต้องการตัวเขาไปเสริมเกมรุกโดยเฉพาะเต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่มีความสนใจมากที่สุดและพร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญาหากสเปอร์ยอมปล่อยตัวเขาออกมานะครับ สื่ออิตาเลียนคอนเฟิร์มห้องเครื่องแมนยูพร้อมย้ายซบโรม่าร่วมงานมูรินโญ่ เดวิดมาติดนะครับกองกลางจอมเก๋าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายไปเล่นกับ อาร์ เอส โรม่า ที่กำลังจะได้ตัวโชเซ่มูรินโญ่เจ้านายเก่ามารับงานคุมทีมในช่วง หลังจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากกัจเชลตาเดโลสปอร์ตผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสนะฮะ ตกลงรับคุมทีมจัสโรซี่ต่อจากเปาโลวอนซิกาที่เตรียมวางมือหลังจบฤดูกาลนี้ หลังจากนั้นก็มีข่าวเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์ของทีมปีศาจแดงโดยทันทีโดยมาติดถูกซื้อมาจากเชลซีเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ในยุคของโชเซ่มูรินโญ่รับหน้าที่ผู้จัดการทีมแต่ในฤดูกาลนี้นะครับต้องตกเป็นตัวสำรองของทีมโอเลกุนนาร์โซชาในขณะที่สัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทำให้มีการคาดหมายกันว่าเขาอาจจะต้องย้ายทีมในช่วงจบซัมเมอร์นี้ ทางด้านแคชเชลตาเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีระบุว่า ด้วยการที่มูรินโญ่และสตาร์ชาวเซอร์เบียนั้นค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันจากที่เคยร่วมงานกันมาแล้วหลายที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้มีรายงานมีความเป็นไปได้นะครับที่ดาวเตะในวัย สามสิบสอง ปีจะย้ายตามเจ้านายเก่ามาเล่นในกรุงโรมหลังจบฤดูกาลนี้โดยรายงานดังกล่าวยังระบุว่าค่าตัวมาติชนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านยูโรหรือราวๆ แปด ล้านปอนด์และนักเตะเองก็น่าจะ พร้อมที่จะย้ายมาเล่นให้กับ กุนซือชาวโปรตุเกสทันทีหากมีข้อเสนอเข้ามานะครับ ซีซั่นนี้ครับกองกลางทีมชาติเซอร์เบียได้ลงสนามกับแมนเชสเตอร์ไปทั้งหมด สามสิบห้า นัดในทุกรายการ ซึ่งส่วนใหญ่จะตกเป็นการออกสตาร์ทบนม้านั่งสำรอง และทำแอสซิสต์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวจากเกมที่ชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เดวิดเบคแฮมนะครับขอบคุณแฟนบอลที่โหวตให้เป็นหนึ่งในพรีเมียร์ลีก Hall of Fame เดวิดเบคแฮมนะครับอดีตดาวเตะชื่อดังของแมนเชสเตอร์และเรอัลมาดริดกลายเป็นอดีตผู้เล่นคนที่แปดที่ได้รับเกียรติเข้าสู่หอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามการรายงานจากเดลิเมล เจ้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่กลายเป็นอดีตนักเตะทีมปีศาจแดงคนที่สามนะครับที่สามารถชนะใจแฟนบอลและคณะกรรมการโดยการได้รับคัดเลือกเข้าสู่พรีเมียร์ลีก Hall of Fame เป็นคนที่แปดโดยเฉือนพอลสโกปีเตอร์ชูไมเคิลและลีโอเฟอร์ดินานด์อดีตเพื่อนร่วมทีม เบคแฮมกล่าวหลังจากทราบผลว่า ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเลือกเข้าสู่พรีเมียร์ลีก Hall of Fame เคียงข้างกับบรรดาตำนานของเกมฟุตบอลและลีกนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีความสัมพันธ์อย่างยิ่งกับเส้นทางอาชีพและชีวิตของผมและผมก็ยินดีที่ได้รับการจดจำเคียงข้างนักเตะที่ถือเป็นแบบอย่างที่ผมเคยลงเล่นด้วย ที่เคยต้องเจอกันในสนามและนักเตะที่ผมถือว่าเป็นแบบอย่างและมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากยิ่งขึ้นที่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้ก็มาจากแฟนบอล ปีที่ผ่านมาแสดงเห็นว่าแฟนบอลให้ความสำคัญกับเกมการแข่งขันมากขนาดไหนและมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่ได้เห็นพวกเขากลับมาชมเกมในสนามอย่างช้าๆเพราะพวกเขาทำให้ฟุตบอลเป็นเกมสุดพิเศษผมพูดอยู่เสมอตลอดช่วงเวลาขาแข้งและหลังจากนั้นว่าผมโชคดีมากๆที่มีแฟนบอลที่น่าทึ่งที่คอยสนับสนุนผมและขอขอบคุณที่ทุกคนโหวตให้กับผมด้วยเบคแฮมกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม